เอาละครับ กลับเข้ามาพบกับช่อง Movie Wanderer นะครับ และแน่นอนนะครับ ตอนนี้ Stranger Things นะครับ ใครไม่ดูถือว่า out นะครับ แล้วก็บางคนดูจบไปละ 1 ตอนบ้าง 2 ตอนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมา recap นะ แล้วก็แบบรีวิวทั้งหมดนะครับ คุยกันหลังดูจบด้วยนะครับ เหตุการณ์นะครับต่อจาก EP ที่แล้วนะ EP ที่ 7 นะครับ ก็คือ Nancy เนี่ยกำลังจะข้ามกลับมาที่โลกปกตินะครับ จาก Upside Down เนี่ยนางก็หลุดเข้าไปนะครับ โดนเวกน่าแบบจับไว้พอดีนะ แล้วเวกน่าเนี่ยก็ใช้พลังนะครับ คุยกับเธอว่าแบบไล่จับเธอ แล้วก็ยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับ แล้วก็เป็นการแบบ เฉลยให้ดูด้วยระหว่างทางนะแนนซี่ก็เห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ชีวิตของเวกน่าก่อนจะมาถึงจุดๆนี้นะครับ ตั้งแต่เป็นไอเด็กหนุ่มเฮนรี่ใช่ไหมแล้วก็กลายมาเป็น number one นะครับ แล้วก็ เป็นตัวแบบต้นเรื่องทั้งหมดนะครับของ number ต่างๆ รวมถึง Eleven ด้วย แล้วก็แนนซี่ก็เห็นนะครับว่าตอนที่ Eleven เนี่ยได้ฆ่านะครับ พยายามจะฆ่านะแบบว่า ทำลายร่างทิ้งนะครับ แล้วก็ส่งไปที่โลก Upside Down จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีตอนเฉลยนะครับ ตอนนั้นก็โอ้โหเราก็ goosebump กันเนาะเราก็แบบโอ้โหแม่งมันเท่มากนะ คือ ซีซั่นเนี่ย part แรกอะครับ ช็อตที่แบบว่าสนุกแล้วก็แบบ peak สุดๆเนี่ยคือตอน เพลงของ Kate Bush ใช่ไหมครับ Running Up the Hill กับตอนที่เห็นเลขเนี่ย number one เนี่ยคือ peak ที่สุดแล้ว นะครับ แล้วก็สุดท้ายแนนซี่หนีไม่พ้นนะเวกน่าตามได้นะครับ แล้วก็เวกน่าก็เหมือนแบบให้ส่งสารไปหา Eleven นะครับ ก็คือปล่อยแหละปล่อยให้รอดตัวไปนะครับ งี้ ทางฝั่งของที่รัสเซียเป็นไงบ้างนะครับ คือไอ้ตัวไอ้เดโมกอร์กอนเนี่ยมันก็หลุดมาใช่ไหมครับ แล้วมันก็ฆ่าทหารทั้งหมด แต่ว่าโชคดีนะครับที่ทางฝั่งของ ตัวของจิมเนี่ยแล้วก็กับแก๊งเขาเนี่ยเขาก็รอดกันหมดนะครับ ก็ มุด ท่อหนีนะครับ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเขาจะเห็นว่าแบบมันมีไอ้อนุภาคนั่น มันมีไอ้ตัวของไอ้หมาแล้วก็มีแบบร่างอื่นอ่ะเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่แบบว่าโดนแบบว่าทำการทดลองประมาณนั้นของผู้รัสเซียนะครับ ก็รอดมาได้นะรอดมาได้ ส่วนทางฝั่งของ L ตอนนี้เนี่ยน้อง Eleven ของเราเนี่ยครับก็ได้พลังคืนมาแล้วนะ โชว์พลังไปหนึ่งทีนะครับ ยกแท้งนะครับ ก็นางก็มั่นใจแล้วนะนางก็คุยกันว่าเดี๋ยวฉันอยากจะกลับไปช่วยเพื่อนนะครับ ส่วนทางฝั่งของ แก๊งของไมค์นะครับ ที่ดูเหมือนไม่ค่อยมีบทอะไรเลยโคตรน่าสงสารเลยนะครับ ก็ไมค์กับ วิลเขาก็คุยกันใช่ไหมครับ คือ ตอนนี้เป็นฉากแบบเรียกน้ำตาเลยนะ วิลก็เนี่ยฉันก็จะโชว์ภาพให้ดูว่านี่เป็นภาพที่แบบว่าฉันวาดมาให้นะ แล้วก็ให้กำลังใจไมค์นะ ว่าจริงๆเนี่ย ไมค์ให้กำลังใจคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือ พูดปลอบใจแล้วก็ จริงพูดในมุมของแอลแต่ว่าจริงๆคือตัวเองอ่ะคือแบบฉากนี้ก็แบบเรียกน้ำตาคือต้องบอกว่าโนอาห์ ชแนปเนี่ยเขาแสดงดีมากนะครับบทนี้แล้วก็ทำให้แบบว่า คนเสียน้ำตากันเยอะมาก แล้วก็ แล้ว ต่อจากช็อตที่แล้วใช่ไหมครับที่เอเลเว่นเนี่ย เขาได้พลังคืนมาใช่ไหมครับเขาก็ ใช้การแบบว่า telepathic นะครับใช้การแบบว่าใช้พลังจิต เพื่อไปตามหาเพื่อนนะครับก็ไปเห็นว่าตอนเนี้ยแก๊งเพื่อนนะครับแก๊งพวกแม็กซ์พวกอะไรพวกเนี้ยเขากำลังแบบว่าคุยกันแล้วก็วางแผนนะทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตรายแหละแล้วก็ต้องการจะ save ฮอว์กินส์ไว้นะครับก็วางแผนเพื่อเข้าไปสู้กับเวกนานะครับก็ตอนนี้เอเลเว่นรู้แล้วแล้วก็เดี๋ยวอยากจะกลับไปช่วยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ เป็น เรื่องของแก๊งเด็กก็แหละตอนนี้คือแก๊งของพวกสตีฟนะครับก็ไปขโมยนะครับอันนี้เป็น <laughs> ไอเดียของเอ็ดดี้นะคือโคตรน่าสงสารเลยช็อตนี้ผมดูแล้วแบบว่าเฮ้ยคือเขาไปขโมยรถ RV นะครับแล้วไปขโมยของเขาทำไมอ่ะสงสารนะไอคู่ลุงป้าน่ะถึงแม้จะดูแบบว่า นักเลงนักเลงหน่อยแต่แบบมันทำอะไรผิดว่าทำไมมันถึงถูกแบบว่า deserve ต้องมาโดนขโมยรถนะครับแล้วก็ขโมยไปเพื่อไปซื้ออาวุธประมาณนั้นนะครับทีนี้ทางฝั่งของ จิมฮอปเปอร์เนี่ย เมื่อกี้ตอนที่หนีรอดมาแล้วใช่ไหมครับหนีรอดออกมาแล้วก็เลยมาถึงที่แหล่งกบดานนะครับแล้วก็ มันไม่มีเครื่องบินนะครับมันมีแค่เฮลิคอปเตอร์นะครับซึ่ง <laughs> เฮลิคอปเตอร์แม่งจะพาทุกคนแบบว่ารอดปลอดภัยไปไหมต้องมารอลุ้นนะครับเพราะว่าไอตัวของนักบินเนี่ยแม่งดันแอบเอาชิ้นส่วนออกนะครับแบบว่าแกล้งทำให้มันบินไม่ได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราตัดกลับไปนะคะเราตัดกลับไปตอนฉากที่แนนซี่ไปซื้ออาวุธนะครับพวกกลุ่มของแนนซี่นะครับแล้วก็มี น้องของ ลูคัสนะครับก็คือเอลิก้านะครับเกือบลืมชื่อก็ไปซื้ออาวุธแล้วก็ไปเจอพวก alpha male นะครับไอ้พวกนี้มันเป็นพวกแบบอันตรายมากนะครับก็ มีปะทะกันนิดหน่อยนะแต่ว่ายังไม่มีการ ต่อสู้อะไรกันนะครับคือไอ้เจสันเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบว่าน่ารำคาญมากนะครับแล้วก็มันเป็นคนที่แบบว่า มีเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมีแรงอาฆาตสูงมากนะเชื่ออะไรก็เชื่อแบบปักแบบปักแน่นมากนะครับเดี๋ยวตอนท้ายๆแต่จะพูดถึงมันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เราตัดกลับมาที่ฝั่งของ Eleven ก่อนนะครับหลังจากที่เราเห็นว่าเนี่ย ตอนนี้ Eleven ก็อยากออกมาใช่ไหมครับเพราะคุยกับด็อกเตอร์คุยกับป้าป้าเรียบร้อยแล้วนะป้าป้าก็ไม่ยอมหรอกจริงๆอ่ะแต่ว่าทางพวกทหารเนี่ยมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาเพื่อจะมาฆ่า Eleven ทิ้งนะครับเพราะว่าเขารู้ว่า Eleven ยังมีชีวิตอยู่นะก็แบบ track ตามมานะครับแล้ว คือฝั่งพวกของไมค์เนี่ยกับโจนาธานใช่ไหมครับก็มากำลังมาช่วยเหมือนกัน คือต้องบอกว่าต้องยกความดีความชอบนะครับให้กับอาร์กิวนะครับที่แบบว่า track รอยล้อรถนะครับ แล้วก็กำลังจะไปช่วยได้นะ ทีนี้ทางฝั่งของเด็กๆนะครับ ตอนนี้ก็มาเตรียมพร้อมกัน นะครับ หลังจากที่ให้แนนซี่กับเอริก้าไปซื้ออาวุธมาใช่ไหมเขาก็มาเตรียมอาวุธเตรียมอะไรต่างๆครับ ก็จะได้เห็นความสนิท กันนะครับ ระหว่างดัสตินกับเอ็ดดี้นะว่าเออจริงๆเนี่ยพวกเขาก็แบบว่ามีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะ เราก็แบบรู้สึกว่า ทำไมคำพูดอะไรต่างๆของเอ็ดดี้มันดูแบบว่าเหมือนแบบจะส่งท้ายยังเลยวะแบบ มีแบบว่า death flag แบบปักหลังแบบชัดเจนมากนะมันแบบมันจะส่งสัญญาณไปชัดกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มีช็อตที่เอริก้าคุยกับลูคัสนะครับ ก็เป็นความแบบอบอุ่นอบอุ่นนะของวัยรุ่นที่แบบว่า มันความเป็นพี่น้องกันนะครับ ก็รู้สึกดูแล้วแบบเอออบอุ่นดีนะครับเราก็ตัดกลับมาอีกแล้วนะครับ ตัดกลับมาที่ฉากยิงกันครับ คือยิงกันถล่มเลยแหละ พวกทหารกับพวกในแลบนะครับ เพื่อจะปกป้องแลบไว้ แต่ว่าสุดท้ายก็โดนเละหมดนะครับ แล้วก็ป้าป้าก็ อุ้มน้องแอลหนีนะครับ ตอนแรกก็จะตีกับน้องแอลใช่ไหมมันก็แบบว่าคือไอ้มาร์ตินเบรเนอร์เนี่ย มันก็เหมือนจะเลวนะ แต่มันก็รักลูกๆนะ รักพวกแบบว่าเอเลเว่นอะไรพวกนี้มากนะครับ สุดท้ายก็พาวิ่งหนีแต่ว่าก็ไม่รอดนะครับ ตายอยู่ดีทำให้ ช็อตนี้เอเลเว่นระเบิดพลังนะครับ โอ้โห แบบ ดึงเฮลิคอปเตอร์ครับ พังเฮลิคอปเตอร์ร่วงลงมาจากฟ้านะช็อตนี้แม่งอย่างกับแบบหนังบู๊อ่ะเหมือนดู Die Hard <laughs> โคตรโคตรแบบว่าโคตรหนังแอคชั่นนะครับ แล้วก็โชคดีที่ตอนนี้แก๊งพวกไมค์นะครับ พวกไมค์พวกวิวเขาก็มารับตัวไปนะครับ ก็พาน้องแอลไปน้องแอลก็สั่งลากับป้าป้าเรียบร้อยนะครับ ก็ดีแล้วครับ คือจบๆไปตัวละครตัวนี้ คือหมดหน้าที่แล้วเอาง่ายๆหมดหน้าที่แล้วนะครับ แล้วก็ก่อนจะจบ EP นี้ก็จะเป็นตอนที่กลุ่มเด็กๆเนี่ยเริ่มเข้าแผนละก็เตรียมตัวนะครับ จะมาล่อเวกนานะครับ เพื่อเอาแผนจะไปฆ่าเวกนากัน ก็มาใน EP สุดท้ายนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นว่า เขาเนี่ยไม่ยอมซ่อมนะครับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเดี๋ยว มันแบบว่ามันทำให้มันแกล้งพังไงเพราะว่าไม่อยากจะไปช่วยนะครับ ส่วนทางฝั่งของจิมเนี่ย ก็ได้มีmoment sweet นะครับ หวานบ้างนะครับกับจอยส์นะครับ ก็เราจะเห็นว่า โอ้โห หุ่นนี่ fit and firm มากนะครับ จริงๆก็ ในเรื่องเขาบอกว่า ฉันเนี่ยต้องฟิตเพราะว่าโดนแบบทรมานประมาณนี้จะมีรอยแผล แต่จริงๆเรื่องจริงก็คือแบบมันไปแสดงหนังอื่นได้ไง <laughs> คือ ด้วยความที่เดวิดฮาร์เบอร์ก็หลังจากที่โด่งดังกับ Stranger Things อีกรอบนะครับเขาเป็นนักแสดงที่แบบมีผลงานมาเยอะแล้ว แต่พอแบบมาเปี้ยงกับ Stranger Things เนี่ยมีผลงานเยอะ แล้วก็ไปแสดง Hellboy บ้างนู่นนี่นั่นใช่ไหม ก็เลยหุ่นฟิตมาอย่างนี้ครับ ก็เลยแบบว่ามีช็อตแบบว่าโรแมนติกนิดหน่อย แต่ว่าไม่ทันไรครับ ก็มีโทรศัพท์มาขัดจังหวะนะเขาก็โทรศัพท์ไป จะไปขอความช่วยเหลือจากที่อเมริกานะครับ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้กลุ่มของแก๊งเด็กๆครับก็เริ่มแผนการแล้วก็เตรียมหมดทุกอย่างแล้วก็ปีนข้ามไปที่ Upside Down ครับเพื่อจะเตรียมความพร้อมในการสู้กับเวกน่านะ โดยเวลาเดียวกันเนี่ยครับน้องแอลเนี่ยเขาก็คิดไอเดียได้ว่าเนี่ยเขาจะไปช่วยแม็กซ์ได้นะครับเพราะว่าเขาเห็นแล้วใช่ไหมว่าแม็กซ์เกิดอันตราย โดยการที่แบบว่าจะถอดจิตไปนะครับ ก็จะไปช่วยแบบว่าสู้กันแบบ mind fighting นะครับ <laughs> แล้ว เราก็ได้เห็นฉากฮาๆนะครับ ว่าเขาไปที่ร้านพิซซ่าต่อนะที่ Surfer Way นะครับ ก็แบบว่ามา เจอกับมาดูดนะครับ พวกนี้ก็ติดสินบนง่ายๆครับ มาดูดครับ เอาไปเลยครับนี่มี weed ให้สักจอยหนึ่งนะครับ ก็ แลกกับ การใช้ของในร้านนะครับ คือมึงยึดทั้งร้านเลยนะครับ ให้ปิดร้านเร็วหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็เทเกลือลงไปนะครับ ที่ตัวของ freezer ทำเป็น bathtub นะครับ จะได้ ช่วยให้น้องแอลเนี่ยใช้พลังจิตได้นะครับ แล้วก็ ส่งท้ายด้วยนะครับทำอาหารให้นะครับทำพิซซ่า pineapple นะครับ ซึ่งแบบว่า <laughs> คือสมัยนั้นน่าจะยังไม่เป็นที่นิยมปะแบบว่า Hawaiian อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยไม้บอกมันกินได้เนี่ยใส่ pineapple นะครับ แต่ว่าน้องแอลก็บอกว่าอร่อยดีนะครับ เป็นการชาร์จพลังนะ ก่อนที่จะไปลอยน้ำนะครับ แล้วก็เตรียมสู้กับเวกน่านะครับ ตอนนี้ก็ ทางฝั่งของน้องแม็กซ์เนี่ยเขาก็ หาเจอแล้วนะครับว่าแม็กซ์กับลูคัสเขาเจอแล้วว่าตำแหน่งไหนที่เวกน่าอยู่ แล้วก็ไปล่อนะครับ เพื่อจะให้เวกน่ามาติดกับนะ เช่นเดียวกันกับทางฝั่งของดัสตินกับเอ็ดดี้นะครับเขาก็ไป เล่นกีตาร์ครับแบบว่า heavy metal นะครับเพื่อล่อไอ้พวกค้างคาวสมุนค้างคาวออกมาจากบ้านนั้นนะครับ แล้วทางฝั่ง ของ พวกแนนซี่ใช่ไหมครับ จะได้ไปพวกมีแนนซี่มีสตีฟแล้วก็มีโรบินนะครับ จะได้ไปฆ่าเวกน่าได้ นะน้องแม็กซ์เนี่ยเขาก็ พอโดนเวกน่าตามเจอเนี่ยเขาก็พยายามนึกภาพนะครับ เปลี่ยน location ต่างๆนะครับ เพื่อแบบถ่วงเวลานะหนีเวกน่านะครับ แล้ว จังหวะนี้ก็มันจะเป็นความแบบอีลุงตุงนางหลายอย่างนะครับ ผมจะค่อยๆเล่าไปก็คือว่า ก็ตอนนี้ ค้างคาวก็ถูกล่อมาแล้วครับ มาตามพวกเอ็ดดี้กับดัสตินนะ แล้วก็ทางฝั่ง ของไอเจสันนะครับ แม่งก็ตามมาเจอนะครับ ตามมาเจอ พวกแม็กซ์นะครับเราก็แบบว่าโอ้ยฉากนี้เป็นฉากที่แบบว่าตึงเครียดมากนะครับ เพราะว่าลูคัสเนี่ย ต้องแบบ1-1กับเจสันอ่ะ ซึ่งแบบแม่งสู้ไม่ได้อยู่แล้วป่ะ เอาจริงๆคือไอ้นี่มันเป็น alpha male อ่ะเป็นแบบ หัวหน้าทีมกีฬาแม่งต้องสู้เก่งแล้วมันมีปืนด้วยนะครับตอนนี้ก็แบบมันก็ยัดเยียดใหญ่เลยว่าแบบพวกมึงพวกลัทธิพวกเขาพวกเรียกซาตานนะ อะไรเงี้ยคือแบบ เป็นผมผมคงจะบอกได้ว่าแบบเฮ้ยเอางี้ถ้ามึงจะยิงกูมึงยิงได้ แต่ถ้ามึงยิงกูเสร็จเนี่ย คือเอาหูฟังใส่ให้แม็กด้วยละกันแม็กจะได้รอดนะ คือแบบช็อตนี้มันแบบอธิบายไงมันก็ไม่เข้าใจอ่ะมันเหมือนคนที่แบบปักใจเชื่ออะไรไปแล้ว แล้วก็แบบไม่ยอมเปลี่ยนความเชื่อแม่งโคตรน่ารำคาญมากนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นอกจากที่ทางฝั่งของลูคัสเนี่ยเครียดใช่ไหมครับเครียดไม่พอเนี่ยมาเจอทางฝั่งของที่รัสเซียเนี่ยก็เครียดอีกนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทางฝั่งของจิมกับจอยส์นะครับแล้วก็มีเมอร์เล่ด้วยใช่ไหมเขาก็แบบว่าคิดแล้วว่าเนี่ยเขาจะ ล่อนะครับ ไอ้พวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายเนี่ยล่อมาไว้แบบขังไว้ในที่เดียวกันนะครับ แล้วก็จะได้ฆ่าให้หมดนะก็แบบว่าต้องวิ่งล่อไอ้ตัวหมาเนี่ยคือแบบว่าอันตรายมากนะครับ ก็เหตุการณ์มันเกิดพร้อมกันนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็เอ็ดดี้เนี่ยก็มีช็อตฮีโร่นะครับโดยการแบบลาก ไอ้ฝูงค้างคาวนะครับหนีไปคนเดียวนะครับเขาแบบว่าให้ดัสตินหนีไปแล้วตัวเองไปล่อค้างคาว แล้วช็อตนี้ผมก็แบบเฮ้ยทำไมวะ มันดูไม่ค่อย make sense เลยอะคือแบบก็ล่อก็แบบใช้วิธีอื่นก็ได้ปะแต่คือมันคงต้องมี moment นี้แหละคือต้องทำไงได้ให้เอ็ดดี้ตายอะ <laughs> เอาง่ายๆนะครับ ก็ ทางฝั่งของตอนนี้ลูคัสก็ สู้นะครับเขาสู้สุดใจนะครับเพื่อจะต้องแบบช่วยชีวิตแม็กซ์ให้ได้นะครับก็ซัดกับเจสันไปนะครับแล้วตอนนี้แม็กซ์ก็โดนแบบต้อนจนมุมแล้วนะครับกำลังจะโดนเวกน่าฆ่าแล้ว คือ ตายจะตายแน่ๆ แต่โชคดีครับที่น้องแอลหาเจอพอดีน้องแอลก็มาสู้กับเวกน่าแทนครับ ตอนแรกเปิดก่อนได้เปรียบใช่ไหม <laughs> หลังจากนั้นก็ตัวเองก็โดนจับเองครับโดนลากมานะครับโดนแบบว่าลากมาที่เหมือนลานประหารนะจะโดน Four Charm นะครับคือถ้าฆ่าครบ4ศพเมื่อไหร่นะครับ นาฬิกาตีระฆังครบ4ครั้งคือเมืองเละแน่ก็พยายามจะหยุดไว้นะครับแต่ก็หยุด จะสำเร็จไหมต้องรอลุ้นนะตอนนี้เหตุการณ์ทางฝั่งของเอ็ดดี้คือโดนกัดครับกัดซะจนแบบเลือดอาบทั้งตัวนะครับแล้วก็ทางฝั่งของแม็กซ์เนี่ยก็โดนแล้วครับโดนแบบว่า กำลังจะครอบหัวนะครับแล้วก็โดนหักแขนหักขาตานี่บอดเรียบร้อยแล้วกำลังจะตาระเบิดนะครับกำลังจะป๊อปหัวแล้วแต่ว่า จะรอดไหมจะรอดไหมทางฝั่งของจิมครับจิมก็โดนไอเอโมโกกอนเนี่ยครับ ไอตัวหมาไม่ใช่เอโมโกกอนหรือไอตัวหมาเนี่ยกำลังจะงับนะครับก็ แต่ว่าโชคดีครับโชคดีมากๆที่ว่าสุดท้ายแล้วก็โดนบาร์บีคิวครับ <laughs> แล้วก็ด้วยความที่ว่า พอมันโดนเผาใช่ไหมครับตอนเมอร์เล่เผาเสร็จเนี่ยคือพลังของเวกน่ามันก็ drop ลงใช่ไหมครับทำให้แบบว่าไอตัว tentacle ที่รัดพวกสตีฟไว้ก็คลายมาด้วยนะครับ ก็สตีฟก็เลยเดี๋ยวจะมุ่งมาไปฆ่าเวกน่าต่อนะครับ แล้วด้วยจริงๆทุกอย่างก็มันเกิดพร้อมกันใช่ไหมครับแล้วไมค์เนี่ยก็เป็นคนที่ support นะครับคุยกับแอลตลอดจนแบบว่าแอลหลุดออกมาได้นะครับแล้วก็จังหวะเดียวกันนะครับตอนนี้จิมจะซัดนะครับกำลังจะซัดแล้วถือดาบมาจะฟาดนะครับ สตีฟปา Molotov นะครับปาไปนะครับตอนนี้ที่แบบว่าเตรียม Molotov มาเต็มนะครับก็ปาใส่เวกน่าครับตอนนี้แบบไฟท่วมแล้วนะครับแล้วก็แนนซี่ก็ เป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าไง ยิงแบบระยะเผาขนนะครับ ยังไงก็ต้องตายแหละนะครับแต่ว่าเวกน่าฆ่ายิงเสร็จสำเร็จเนี่ยมันไม่ทันนะดิเพราะว่าเอ็ดดี้ตายแล้วนะครับ คือแบบตายแบบเป็น moment ฮีโร่มากนะครับ ที่แบบว่าล่อมาทำให้แผนการสำเร็จนะครับ ก็ เศร้านะ ตอนเอ็ดดี้ตายนะครับ แล้วก็ แม็กซ์ก็เหมือนจะไม่รอดเหมือนกันนะครับ คือไม่รอดแล้วแบบมองไม่เห็นแล้วก็แบบ หมดละชีพจรหมด แต่ว่าน้องแอลก็แบบส่งพลังนะครับ เข้าไปช่วยก็น่าจะทำให้รอดได้ แต่พอเหมือนกับ จังหวะที่เหมือนแม็กซ์แบบว่าตายไปแล้วแป๊บหนึ่งอะตอนหยุดหายใจไปอะครับ สมองแบบไม่ทำงานไปแล้วนาที2นาทีเนี่ย ก็เหมือนกับมันฆ่าคนครบแล้วไง เมืองฮอว์กินก็เลยพังครับ พังพินาศทั้งหมดนะครับ แบบ มีแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็ ไอช็อต <laughs> จริงๆไอช็อตนี้ก็ มีความสะใจเบาๆนะครับ เจสันก็แม่งก็ตายไปแบบจางๆนะครับ โดนไอแผ่นดินไหวเนี่ยกลืนไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับ เหตุการณ์ก็เหมือนกับแบบ reporter เขาเข้ามาใช่ไหมเขาบอกว่าเหมือนแบบแผ่นดินไหวที่ฮอว์กินแหละ แล้วก็ ฝั่งของเอ็ดดี้ ฆาตกรเนี่ยก็ หาศพไม่เจอนะครับ ก็เหมือนกับเอ็ดดี้ก็เหมือนกับไม่ได้ล้างมลทินนะครับตอนนี้ก็เศร้ามาก ตอนนี้เป็นการ reunion แล้วนะครับ น้องแอล กับเพื่อนๆก็มาเจอกันนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมแม็กซ์นะ แม็กซ์ก็ยังอยู่ในการโคม่าครับก็ยังไม่ฟื้นเลย แล้วก็ดัสตินก็เป็นคนที่ทำหน้าที่นะครับ เอา เหมือนกับสร้อยคอนะครับ ที่ทำมาจากปิกิต้าเนี่ยไปคืนลุงของเอ็ดดี้นะครับ แล้วก็ฉากนี้ก็อันนี้เป็นฉากที่ผมเศร้าที่สุดเลย คือแบบ คือลุงก็เลี้ยงมาแบบเด็กผู้ชายแหละนะ คือเขาก็แต่เขาก็รักกันแหละ แล้วก็เหมือนก็เสียใจที่ว่ามันไม่ได้เคลียร์มลทินให้กับหลานเนาะเขาก็ตายไปนะครับ แต่ดัสตินก็บอกว่า แบบเป็นการเปรียบเปรยนะว่า moment สุดท้ายของชีวิตของเอ็ดดี้เนี่ยเขาก็เป็นฮีโร่แล้วก็เขาก็ช่วยทุกคนไว้นะครับ คือแบบแม่ง ตายแบบฮีโร่ของคนที่รู้ แต่คือตายแบบว่าคนบาปอะตายแบบฆาตกรนะครับของทั้งเมืองคือแบบ แม่งบทนี้แบบโคตรน่าสงสารเลยแบบชีวิตไม่น่าสงสารมากนะครับ แล้วก็มีการ reunion นะครับของน้องแอลกับจิมนะครับ ก็เป็นการแบบชื่นมื่นนะตรงนี้เป็นชื่นมื่นจังหวะนี้นะครับ แต่ชื่นมื่นได้ไม่นานครับ ก็เขาก็เห็นว่าตอนเนี้ย ทั้งเมืองคือ มัน erupt ครับแบบมันมีภูเขาแบบว่าเหมือนมันระเบิด มันไม่ใช่แค่แบบ แผ่นดินไหวละ มันมีแบบว่าขี้เถ้าแบบว่าเหมือนกับแบบโลก upside down มันกำลังจะกลืนกินครับ ต้นไม้ดอกไม้ทุกอย่างก็ตายครับ คือโลกมันกำลังจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะครับ ข้างบนก็จะกลายเป็น upside down ด้วย ก็จบซีซั่นไปแบบนี้ครับ คือเขาก็ไม่ได้แบบว่าใจร้ายกับเราขนาดนั้นนะครับ คือถ้าเขาแบบว่าค้างฉากแบบนั้นเนี่ยเราน่าจะแบบเจ็บใจมาก แต่พอมันจบแบบเนี้ยก็ยังโอเค เรารู้ว่าโอเคเดี๋ยวมันจะมี fight ต่อ แล้วก็มา fight แบบบนโลกปกติแล้วเนี่ยแสดงว่ามันต้องแบบสเกลต้องใหญ่ขึ้นแน่นอนนะครับ Netflix ต้องเอาแบบจริงจังแล้ว อันนี้คือ ซีรีส์ชูโรงนะครับของเขา เพราะนั้นเนี่ย ทำเล็กๆไม่ได้ครับ ถ้าทำเล็กๆเนี่ยเสียชื่อหมดนะครับ แล้วก็เปิดเรื่องมาขนาดนี้แล้ว แต่ว่าตอนที่ ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่าที่น้องมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์เขาสัมภาษณ์มาว่า จริงๆคือผู้สร้างเนี่ยเขาไม่กล้าฆ่าตัวละครหลักก็จริงนะครับคือเหมือนตัวละครส่วนใหญ่ที่ตายเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบว่าเพิ่งจะ แบบว่า introduce มาตอนต้นซีซั่นเนี่ยแล้วก็มาฆ่าท้ายซีซั่นเนี่ย มันค่อนข้างจะจับทางง่ายครับคือเรารู้ว่า โอเคพวกเก่าๆไม่น่าตายหรอกแต่แบบไอ้พวกใหม่ๆที่ทำให้เรารักเนี่ยตายแน่ๆอันนี้ต้องแบบว่า ก็น่าคิดนะ เพราะนั้นไม่แน่ครับซีซั่นต่อไปเนี่ยอาจจะมีแบบว่ากลุ่มที่อยู่กันด้วยกันตั้งแต่เด็กเนี่ยอาจจะตายซึ่งแบบ อันนั้นเนี่ยน่าจะพีคมากกว่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวพอสมควรนะเพราะว่า ละเอียดมากผมแบบว่า เล่าแบบฉากต่อฉากเลยใครชอบ moment ไหนนะครับก็ ลอง Comment มาคุยกันนะครับแล้วก็ ใครแบบว่ามีไอเดียอะไรนะหรือว่ามีความเห็นยังไงก็ Comment มาคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันต่อไปในการรีวิวนะครับหนังหรือซีรีส์นะครับในเรื่องหน้าวันนี้ผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ